โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja STORM 4 ครับ แล้วก็ไปหมวดอิสระเหมือนเดิม และก็ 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 คนเดียวครับ <laughs> เอาละ วันนี้จะเป็นตัวอะไร เราจะไป test skill กันก่อน test skill กันทุกครั้งครับ จากการของฝ่ายลดลง เอานี่แหละ ให้เป็นด่าน basic ของเราเลย ในการฝึกวิชา วันนี้วันไหน วันนี้เล่นไอตัวนี้เล่นไปแล้วเนาะ ยังยังไม่หมด เออหน้ากากโอบิโตะยังไม่หมดเลยเหรอ โอบิโตะมีหลายร่างเนอะ คือ skill มันคนละอย่างกันเลยอะ่ะ เออ น่าเล่นไอ้นี่เนอะ น่ามาเล่นวันละทีนะ <laughs> แต่มันมีแค่สองร่างนะ เอาละวันนี้ถึงคิวเดอิดาระ เดอิดาระ อันนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เหลือเดอิดาระกับนางาโตะนะ เราจะไปเดอิดาระ นี่ อันนี้ร่างตอนก่อตั้งแสงอุษาใส่ใส่ชุดนี้เหรอ สัมภเวสีคืนชีพ แล้วก็ใส่หมวก ใส่หมวกก็เท่ดีนะ เราจะไปฝึกวิชาโดยร่างนี้ครับ ดูว่ามีกี่ skill อ่า ไม่มี skill อื่นใด ฝึกวิชาก่อนเลย นี่ นักปั้นดินเหนียว สะท้อนไปก่อนเลย ท่าแรก ดินเหนียวระเบิด ดินเหนียวระเบิดนกแฝด เฮ้ยซุป ดินเหนียวระเบิดนกแฝด เฮ้ย ไอ้นี่ตัวนี้ต้องเล่นระยะไกลป่ะ เฮ้ยซุป หาพลัง ใจเย็น ใจเย็น ถอย เฮ้ยซุป ได้เลย เฮ้ย หลบ เกือบไปแล้ว เฮ้ยซุป เดี๋ยวลองปลาปลาดาวกระจายนี้ เฮ้ย ตัวนี้มันปลาดินเหนียวระเบิดครับ เดี๋ยวก่อนนะนะ เฮ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้แปลกๆ เมื่อกี้เหมือนปลาแล้วมีนกตัวใหญ่ เฮ้ย ตึมเฮ้ย เจ๋งเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองท่าพิเศษ ท่าพิเศษ เฮ้ยซุป บินบิน แล้วปล่อยแมงมุม โอ้โหเว้ย นกแฝด ตอมดินเหนียวระเบิด อ้าวทำไมมันมันวิ่งลอดนกแฝดแล้ววะ นกแฝดไม่ได้ไว้นี่แน่เลย ขนาดยิงระยะไกลแล้วนะ เอานกแฝดไป เออ นกแฝดมันแบบหมู่นะ นกแฝดแมวดูดิ นกแฝดไม่โดน อันติ สี่สาม สี่สาม เอาโดนติกลับ สี่สามคืออะไรอะระเบิด โหลีอัคคี ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะปิดฉากด้วยอันติที่สวยงาม ชาร์จพลังก่อน อย่า ไม่รู้ไกลแค่ไหน เอาไป นี่คือผลงานชิ้นที่สิบแปดอะไรสักอย่าง ของฉันโอ้โหรอดตลอดเลยอะไรกันเนี่ย เอาไปผลงานชิ้นที่สิบแปด ตอม สี่สาม ศิลปะของฉันอ่ะ มันเข้าขั้นสุดยอดเหรอ อะไรคันสึ คัตสึ อืมใช้ได้เลยยกระดับขึ้นมาได้ไม่เลวเฮ้ยดูดูดูตรงมือมันดิ มือมันมันมีลิ้นเนี่ยเบียเบีย ปาก แปลกนะ มันเอาดินเหนียว ให้ลิ้นให้ให้ลิ้นให้เลยให้ปากที่มือเคี้ยวแล้วก็มาปั้นแล้วก็จะมีชีวิตครับ เพราะอะไรไม่รู้เพราะน้ำลายของไอ้ตัวพวกนี้เหรอ เข้ามาจ้ะ ขอตีธรรมดาดูก่อน แค่นี้เองเหรอ นกแฟด ดินเหนียวระเบิด ดินเหนียวระเบิดเอ้ยย่อล็อกหลบ ท่าพิเศษ บินหลบแล้วปาแมงมุม ปล่อยนก ปล่อยนกปล่อยนกอันนี้คือปลาดาวกระจายนะเป็นแบบปล่อยนก ปลาดาวกระจายแบบปล่อยนกไหนนกยักษ์เอาไปเลยดินเหนียวระเบิดนก ดินเหนียวระเบิด โอ้ยโอ้ยแวบ นกแฟด ต่ำเป็นไงบ้างครับ ขอโจมตีขึ้นข้างบนหน่อย ขอโจมตีดูซิว่ามันใช้ดินเหนียวหรือเปล่า ใช้ดินเหนียวเปล่า ไม่ใช้ครับ เฮ้ยผมเล่นเดอิดาระไปยังอ่ะยังเนอะ ยังไม่ได้เล่นเนอะ มีความรู้สึกว่าเหมือนเคยเล่น ล็อกหลบ เกือบไปแล้ว เฮ้ยซึบ ล็อกหลบ อันติที่สวยงามเอาไป สี่สาม งานศิลปะชั้น ชิ้นที่สิบแปดศิลปะของฉันอ่ะมันเข้าขั้นสุดยอด ระเบิดนิวเคลียร์ ดินเหนียวระเบิด อืมใช่ได้ใช่ได้ ดูมือดิเฮ้ย เห็นแล้วขนลุก เรียบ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  เคี้ยว มันเคี้ยวดินเหนียวอย่างเดียวนะ ไม่เคยเห็นเอามือไปทำอย่างอื่นนะ เอาไปฆ่าคนก็ไม่มีนะ แบบเอามือไปจับหน้าคนแล้วฆ่าให้ให้มือให้มือให้มือกินคนอะไรเงี้ยไม่มีนะ เห็นมันกินเคี้ยวๆดินเหนียวแล้วก็คลายออกมาแล้วเดอิดาระมันก็เอามาปั้น เอาไป นกอุ้ยอุ้ยอุ้ย ดินเหนียวระเบิดแฟด ฮึ่ม นก นกระเบิดเฮือ นกกระเรียนบุ้ม นกกระเรียนจิ้ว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  แล้วนกบินธรรมดา นกกระจอก แล้วก็ระเบิดนกยักษ์ ถอยหลังก่อน อันติ ตั้งแต่ต้นเกม ท่าพิเศษ ท่าพิเศษของผมคือการปล่อยแมงมุม เอาแมงมุมผมไปกิน เอาแมงมุมโอ้ยนี่แน่ กระโดดใส่ดิครับ กระโดดใส่ มาลองโจมตีธรรมดานี่ นี่แน่ อะไรครับอะไรครับอะไรครับผมปล่อยนกได้นะครับ ผมปล่อยนกได้นะครับ ดินเหนียวระเบิด นกแฝดสังหาร คาถาดินเหนียวระเบิดอันติสี่สามบินเข้าไปเฮ้ยไกลเหมือนกันเนี่ย สี่สาม ผลงานชิ้นที่สิบแปดของฉัน บังอาจทะลุผลงานชิ้นที่สิบแปดของฉันปาปานกปานก เอาแมงมุมไปกิน แวบ นี่แน่ นี่แน่รู้สึกไม่มีท่าโจมตีระยะใกล้เลยครับเดอิดาระ จิ้ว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  ไม่ได้ต้องจบด้วยอันติที่สวยงาม นี่ไงทะลุทะลวงด้วยนี่ เอาไปมันต้องจบแล้ว เออโดนกระเวทไม่ได้เวท <laughs> เขาเรียกว่าอะไรโดนกระถานินจา ถึงไหม ไม่ถึงแฮะ เอาไปเลย ไม่ทันไม่ทันเฮ้ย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  แปลงร่างเหรอไม่มีท่าอะไรพิเศษนี่เอาไป ปั๊มปั๊ม ตายด้วยนกแฝดแล้วกัน เฮ้ยซึบ ผมไม่โดน ผมยังไม่เคยลองจับทุ่มเลยนะเดอิดาระจับทุ่มแล้วเป็นไงเฮ้ยเมื่อกี้เป็นนกนะเอาไปนกแฝด ผมจะไว้แปลงร่างตอนเอาจริงนะตอนนี้จะลองฝึก ฝึกคาถานินจาไปก่อน ฝึกคาถานินจาดินเหนียว ฝึกปั้นดินเหนียวก่อน โอ้เลือดหลอดหลอดเหลืองเลย เห็นมันปิดอีกตา จำได้ว่ามันบอกว่าเอาไว้สู้กับอิทาจิ เห็นว่าเอาไว้สู้กับอิทาจิ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปจับทุ่มนะ เฮ้ยซึบ นี่นะจับทุ่ม เฮ้ยมันเป็นละมันเป็นนก นี่นี่นี่ โอ้โหนี่คือจับทุ่มนี่ท่าจับทุ่มไหนลองใหม่นี่ ปล่อยนก เฮ้ยระยะระยะใกล้ระยะใกล้ปล่อยนกเนี่ยใกล้อยู่ ระเบิด ปาระเบิดปาระเบิดปานกระเบิด เอาไปนกแฝด ว่าไงจ๊ะเฮ้ยซึบ นี่แน่จับ ไม่โดน ปล่อยนกตีแน่ดินเหนียวระเบิดรู้จักไหมแม่หนูน้อย นี่แน่จับ โอ้โหจะลองจับอีกทีนึง จับนี่ไงโดนนกคาบแล้วไประเบิด มันดินเหนียวระเบิดจริงๆนะ แป๊กดินเหนียวระเบิด ไม่โดน เฮ้ยซุป ดินเหนียวระเบิดฟิว ปล่อยแมงมุม เฮือ ไม่โดนหรอกจ้า จะมาจับตีเนี่ยไม่โดนหูไกล ยืนไกลมากคาถาดินเหนียวระเบิดนกคู่ หน้าตาเหมือนนกคู่ ศิลปะก็คือระเบิดยังไงล่ะ พวกที่ออกจากหมู่บ้าน คล่องยัง ถามว่าคล่องหรือยัง ก็นิดนึง คล่องนิดนึง <laughs> ต่อไป ต่อไปจะเอาร่าง ไม่ใช่ร่างชุดชุด ชุดตัวนี้มันไม่เยอะไงเลยไม่ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปอะไรมากนะก็มีชุดสัมภเวสีแล้วก็แค่นี้ ตอนแรกว่าจะเดินว่าจะไปโชว์ชุดก่อน แล้วก็นี่เลย เดอิดาระชุด ชุดอะไรวะแสงอุษาชุดแสงอุษา เอาใส่หมวกเลยนี้เอานี้ดีกว่า หมดเอาจริง นี่คือเอาจริงนะ <laughs> เราจะไประเบิดพลังกันมา พุ่งเข้ามาก็กระเด็นออกไป ประเดิมด้วยนกแฟด นี่แน่คาถาดินเหนียวระเบิด คาถาดินเหนียวระเบิดอุ้ยปาแข่งกับทรายลบนี่แน่นี่แน่นี่แน่ นกคู่ยักษ์ คาถานกคู่ ลบ ลบ ว่าไงว่าไงอยากโดนตีไหมอยากโดนอันตีไหมเอาไปเลยโอ้โหหลบได้ เอาอีกทีนึง อ้าวงานงอก งานงอก เพื่องานงอก เฮ้ยหลบ เฮ้ยหลบหลบ หลบเฮือเฮือ โอ้โหโดนเหมือนโดนอัดมุมเฮือ แย่แล้ว แย่แล้วหาพลังเฮืออุ้ยทำไมมันโดนวะ ว่าหลบพ้นแล้วนะ คาถาดินเหนียวระเบิด นี่แน่จรวดโดนโดนเข้าไปต้มต้มถอยเรื่อยๆนกคู่สังหารดินเหนียวระเบิด โอ้โหหลบได้ดินเหนียวระเบิด อันติหมดแล้วชาร์จก่อน เฮ้ยซึบหลบ ไม่โดนอันแน่ ได้เลย อยู่ไกลใช่ไหมเฮ้ยอยู่ไกลอยู่ไกลอันติได้ไหม หลบเก่งเอาไปอีกดินเหนียวระเบิดคู่ ต่ำต่ำระเบิดพลังแหละจังหวะนี้ กาลามันนอนอยู่ ไม่ทันแล้วกาเฮ้ยมีท่าอะไรเพิ่ม ไหนลองตีธรรมดาดิ ฟิว นี่แน่เอาไปท่าแรก ตุ๊กตาดินเหนียวระเบิด วิ่งไปไหนอะ ดากอนซีเอ้า ดากอนซีสองโอ้โห บทกันดากอนซีสองเราไม่โดนนี่แน่ คาถาดินเหนียวระเบิดคู่ ตำตำตำ เอาไปอันติ ผลงานชิ้นที่สิบแปดเดินทะลุ <laughs> ผลงานชิ้นที่สิบแปดของข้า อะไรอะโดน มันปา skill มาโดนตัวเราได้ไง นี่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  ผลงานชิ้นที่สิบแปดของฉัน ไม่โดนเลย ไม่โดนเลยหมดแล้วหมดกัน หมดกันเอาไปเลยต่ำ ขอแปลงร่างได้ไหมขอแปลงร่างได้ไหมขออีกที อยากใช้ skill ไหนลองใช้ท่าดิ โอ้โหไม่ดูนะ ใกล้ไงมันใกล้จิกอะ จิกแทน
最後の顔はなかなか芸術的だったぜ。
อุตส่าห์จะใช้ระเบิด ใบหน้าก่อนตายที่เป็นศิลปะอะไรเนี่ยนี่เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง โหดมาก ผมพยายามกลายร่างนะ ถ้ากด ซี สอง แล้วมันจะกลับไปร่างเดิมแฮะ เน้นระยะไกล เน้นระยะไกลจิ้ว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  อย่าชาร์จครับ อย่าชาร์จครับ เฮ้ย อย่าชาร์จครับผมเอาแมงมุมมาให้ <laughs> ผมเอาแมงมุมมาให้ครับเอาไปเลย ไม่โดนน่ะ ชาร์จพลัง นี่ชาร์จตั้งแต่ต้นเกมเลยอยากลองใช้ มา เข้ามาระยะใกล้ เข้ามาระยะใกล้ต้องจิกต้องจิกถอยหลังก่อน อยากใช้ skill ทหารระเบิดของข้า อู้ไม่โดนน่ะ นี่เด้เอาคางกระตืบเอากลางกระตืบ ทหารระเบิด หมดแล้วตำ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  เฮ้ยซุป คาถาดินเหนียวระเบิด คาถานกนี่แน่ฐานดินเหนียวระเบิดคู่นกคู่เยี่ยม เอาอันติไป เอาอันติไปกิน เรียบร้อยฮ่าฮ่า ทิ้งบอมนิวเคลียร์ เฮ้ยยังเหลือชีวิตรอดอีกเหรอเอานก นกวิ่งเร็วไปนกวิ่งเร็วไป นกวิ่งเร็วไปไม่มันแปลงร่างนกแฝดไปสู้กับ นี่แน่นี่มันคืออันตินี่วะ นกแฝด เฮ้ยหมด ขอค่าชาร์จพลังก่อนได้ไหม ขอค่าชาร์จพลังก่อนเฮ้ยซึบเฮือนกแฝดไปเลยลูกพ่อเยี่ยมมาก ตะลึงไปเลยสิท่ากับงานศิลปะของฉัน <laughs> ไม่มีใครมาขัดขวางงานศิลปะของเดอิดาระได้หรอกนะ เพราะข้าจะปั้นนกอย่างเดียว ข้าปั้นนกเก่งไหม
あの力、あまり使いたくないけど。
มา เข้าระยะประชิดดู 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 นี่แน่ เอานกไปกิน บินจังเลย เฮ้ยซุป นี่แน่ ถอยถอยก่อนไม่ มานี่ เห็นไหมแค่เนี้ย ผมก็อยากจะเตะต่อยนะ นี่แน่ นี่แน่ เนี่ยแค่เนี้ย เอานกไปกิน ตุ้มตุ้มตุ้ม นี่แน่หูพอบินเร็วแล้วนกไม่ออก เฮ้ยซึบหลบนกบินเร็ว เฮ้ยซึบ แมงมุมขยุ่มหลังคา แมงมุมขยุ่มหลังคาเอาไป นกกระจอก แล้วก็นกยักษ์ต่อไม่โดน นกแฟด ดินเหนียวระเบิด ล็อกหลบฟึบฟึบฟึบอันติเอาไปเลยผลงานชิ้นที่สิบแปดเต็มหน้าเลย ฟิง เต่า ได้เลยข้าจะแปลงร่างเฮ้อเดี๋ยวก่อนขอแปลงร่างก่อน อย่า อย่าอย่าชาร์จนานอย่าชาร์จนานเกาะแตกแล้ว นี่ข้ามาแล้ว เอาปากจิกไว้ก่อน ปากจิกไว้ก่อน ปากจิกไว้ก่อนไอ้แน่เอาไปทหารข้ายังไม่เห็นทหารข้าโจมตีเลย เอาลืมไปว่ากดท่านี้แล้วมันจะกลับร่าง นี่แน่ มาเจออันติ มา บินมาชนกันเรียบร้อย <laughs> บินกับบินเจอกัน นี่ท่านี้ที่ใช้สู้กับซาสึเกะ เฮ้ยมันไม่ไม่เห็นมีท่าระเบิดตัวเองนะที่มันสละชีพตัวเองอะ สู้กับซาสึเกะ โถเอ้ยโถเอ้ย อุตส่าห์ขี่มังกรยักษ์ มันรู้จักมังกรด้วยเหรอก็ลินจาแต่ก่อน ลินจามันปั้นเป็นมังกรได้ ทำไมไม่ปั้นเป็นพวกสัตว์หางมาเดินอะไรอย่างงี้เนาะ เอาไปเลยสัตว์หางตัวที่หนึ่งแล้วก็ปั้นเป็นสัตว์หางตัวที่สอง กระเด็นไปสิครับ เอาไปเลยท่านคนนี้ จิ้ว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  ระเบิดระเบิด เอาแมงมุมผมไปกิน นี่แมงมุม นกบินแล้วนกกระจอกแล้วก็นกคู่ เฮ้ยซึบลบลบชาร์จ จับ จับสิครับไม่โดน จับไม่โดนอีกเฮ้ยซึบ ชาร์จเฮ้ยซึบ ว่าไงครับว่าไงครับเอาไปนกแฝดเรียบร้อยเออทะลุมาได้ไง ทันที่หนึ่งเออ มันทะลุ ดินเหนียวระเบิดมาได้ยังไง เห็นเห็นทีไรอยากเล่นทุกทีเลยท่านรุ่นที่หนึ่งนะ ตื่นขึ้นมา โจมตีระยะใกล้ นี่แน่ เฮ้ยซับเอาไป อย่าอย่าได้ชาร์จพลังเฮ้ยซับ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  นี่แน่ กระโดดแล้วมันปล่อยท่าได้ไหม ไม่ได้ฮะ นกแฟด ขออันติก่อนขออันติก่อน ใจเย็นขออันติแป๊บเดียวไม่ได้ ย่าออกมาแล้ว เอาไป ตู มังกรจิ๋ว มังกรทะยาน ระเบิด มาลาย ระบองทะยระบองกับมังกรทะยานระเบิดมาลายเอาไปสู้กับทหารเออนกนี่แน่ จิก ไอ้ทำไมไม่จิกจิกจิกมานี่จิกมานี่ นี่แน่จิกมานี่ จิกมานี่ หมดแล้ว ฮึ เราทุ่มได้ไหมท่านี้เราทุ่มได้ไหมเฮ้อมึน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ท่านรุ่นหนึ่งก็โหดเกินแล้วอะไรจะมาผนึกผมเหรอ
芸術は爆発だ。
ปิดผนึกผมเหรอ ไม่สำเร็จหรอก <laughs> โอ้โหมันสะบักสะบอม ท่านรุ่นที่หนึ่งเขาเก่งระยะประชิดครับ เก่งคาถาด้วยเก่งทุกอย่างอะ เก่งทุกอย่างเลย มา ประเดิมกระเด็นนี่พุ่งเข้ามา ประเดิมด้วยนกบินเร็วแล้วบินช้าโอ้โห ไฟมันทะลุ ไฟมันทะลุ นี่แน่อย่าชาร์จนาน เอาไปนกแฟด ตุ๊ตุ้มตุ้มโอ้โห เฮ้ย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 เกือบเกือบ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วนะซาสึเกะ ถ้าข้าสู้กับเจ้าได้ ข้าก็ชนะอิทาจิได้ฮ่าฮ่า แป๊บแป๊บแป๊บเอาไปเลยสี่สามบินวินเกอร์จิ้ว จิ้ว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  ว่าไง เข้ามาบินไปหา เฮ้ยซึบมันบินไปหาจริงไหมเนี่ย นกบินเร็ว นกบินเร็ว อะไรชาร์จอะไรตามด้วยนกแฟด กดไม่ติดกดไม่ติดติดแล้ว ฟิว เฮ้ยซึบเฮ้ยเฮ้ยโดนอีกแล้วเกือบโดนอีกแล้ว เกือบโดนอีกแล้ว ขอระเบิดพลังได้ไหมขอระเบิดพลัง อะไรระเบิดแล้วจ้า พุ่งเข้าใส่ตำงำ งำถอยหลังถอยหลัง ทหารดินเหนียว อือหือทหารดินเหนียวไม่ได้ใช้งานตลอดเลย ทหารดินเหนียวไม่ได้ใช้งานเลย เอาไป มังกรจิ๋ว มังกรทะยานระเบิดมาลาย มังกรหมด หมดแล้ว นี่ไงยังไม่หมดข้ามีดินเหนียวเยอะ ข้ามีดินเหนียวเยอะชาร์จเต็มแล้วมา เอาเข้ามาอย่างนี้ ล็อกหลบสิจ้าเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบโดนแล้วเฮ้ยยันระเบิด เฮ้ยซึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดน เกือบโดนอติของซาสึเกะนี่นะ ไม่ มันเก่งจริงๆเลย เราต้องไประยะไกล เราต้องไประยะไกลครับ สี่สามระเบิดทำลายล้าง บินเข้าไป หายตัวหนี ฮึบ ระเบิดเฮือระเบิดทำลายล้างต้องโดนแล้วล่ะยี่เรียบร้อย
オイラの芸術は究極を迎える。
<laughs> โอ้คอแหบคอแห้ง ลุ้น ลุ้นหน้าดู
最後の顔はなかなか芸術的だったぜ。
พยายามใช้ทุก skill นะแต่ ulti มันบินมังกรนี่มัน น่าหงุดหงิด ทหารระเบิดมันก็วิ่งไปชนนะ ดินเหนียว คาถาดินเหนียว ไหน อือชาร์จพลังตั้งแต่ต้นเลย ถอยหลังก่อน อะไร จริงๆชาร์จเรียบร้อย ฮะทหารดินเหนียว ชนนี่แน่ทหารดินเหนียวไม่สำเร็จไม่สำเร็จ ทหารดินเหนียวฮึ มังกรจิ๋ว มังกรจิ๋วนี่แน่คือแผน มังกรจิ๋วของข้า มังกรจิ๋ว ทหารดินเหนียว ปิดฉากด้วยท่าสุดท้ายแป๊ว โอ้ท่าสุดท้ายโหดไปล่ะเอาไป ดินเหนียวระเบิด นกดินเหนียวเร็ว จิ้ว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 ตำ แมงมุมขยุ่มหลังคาเฮ้ยซับแล้วก็ตามด้วยนก เดี๋ยวก่อนไม่โดนหรอกจ้าเฮ้ยเฮ้ยอันตินี่ไงบินอยู่ข้างบนจ้าไม่โดนลาก่อนอิตาจิ ในที่สุดข้าก็ชนะเอายังไม่ชนะ อิตาจิ ข้ายังไม่ชนะใช่ไหม เฮ้ยโอ้โห หลบได้ไงวะ หลบได้ไงวะ อย่าอย่าข้าจะตายข้าจะฆ่าเจ้าด้วยคาถาลินจามังกรทำลายล้างโอ้โหอุตส่าห์ เดี๋ยวก่อน อุตส่าห์สละมังกร แต่ก็ไม่ชนะต้องมาตายด้วยนก
最後の顔はなかなか芸術的だったぜ。うん。
จบแล้วครับทุกคนครับเก่งมาก เก่งระยะไกลมากขอบอก ระยะใกล้นี่เตะต่อยพยายามเตะต่อยกดขึ้นกดลงนะไม่เห็นติดท่าอะไรเลย มีแต่ปั้นดินเหนียวปลาอย่างเดียว <laughs> ปั้นดินเหนียวเป็นนก เป็น เป็นอะไรอ่ะก็นกซะส่วนใหญ่แมงมุม เออแล้วก็ไอ้ระเบิดมังกรซะส่วนใหญ่แค่นั้นเอง ไม่เห็นมีปั้นพวกงูนะงูมันพวกซาอินี่หว่าซาอิมันวาดงูแล้วเป็นเลื้อยๆไป เออ เอาละจบละเดอิดระจบละมันมากแต่ต้องระยะไกล ไปดีกว่าแต่จบแบบการ์ตูนไทยพรุ่งนี้จะตัวอะไรไปดูกัน